พาเด็กเมืองกรุงนะคะมาปรุงฝันแอวเหนือค่ะสู่การเพิ่มพูนนะคะในเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาตนเองเติมเต็มความสุขค่ะและทักษะชีวิตผ่านภูมิสังคมไทย มณฑลทหารบกที่ 37 ค่ะได้ส่งคณะเยาวชนกองทัพภาคที่ 1 เดินทางมาทัศนศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงรายระหว่างปิดภาคการศึกษาได้เข้าทัศนศึกษาในพื้นที่พระตำหนักดอยตุงเยี่ยมชมฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบแล้วก็เยี่ยมชมตลาดสายลมจอยชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาตนเองร่วมสร้างอนาคตของชาติเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจการทัศนศึกษาจึงเดินทางกลับนะคะภูมิลำเนาพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 37 แต่รวมส่งคณะเยาวชนกองทัพภาคที่ 1 ที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายทั้งนี้มณฑลทหารบกที่ 37 ได้จัดกำลังพลยานพาหนะสนับสนุนการปฏิบัติของคณะเยาวชนตามดำริของผู้บัญชาการทหารบกที่นำเยาวชนมาทัศนศึกษานอกพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้สภาพแวดล้อมทางสังคมภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์รวมถึงการดำเนินงานตามศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เยาวชนมีความรักและภาคภูมิใจในความเป็นไทยรวมถึงนำประสบการณ์ที่ได้ไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาตนเองและสร้างประโยชน์ให้สังคมต่อไป